พูดมาถึงตรงนี้แล้วผมหวังว่าผมฉายภาพให้ทุกท่านเห็นชัดว่าอนาคตประเทศไทยอนาคตปัตตานีจะเป็นอย่างไรหากรัฐบาลเป็นรัฐบาลก้าวไกล เราพูดมาเสมอว่าเราทั้งชัดเกี่ยวกับนโยบายและสิ่งที่เราจะเข้าไปทำเราทั้งพร้อมเตรียมกฎหมายไว้แล้วคิดไว้แล้วว่างบประมาณต้องใช้เท่าไหร่แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถึงแม้ทุกคนในที่นี้อาจจะไว้วางใจเชื่อมั่นและออกไปกาก้าวไกลอย่างแน่นอนแต่อาจจะมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ที่อาจจะยังลังเล ผมเลยอยากจะใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยในการเอาข้อกังวลของคนอื่นๆนั้นมาพูดบนเวทีและให้คำตอบเพื่อคลายความกังวลกับเขา อาจจะยกตัวอย่างแค่ สองสาม ตัวอย่าง ข้อกังวลที่หนึ่งครับ หลายคนกังวลว่าไอ้พรรคก้าวไกลนโยบายมันก็ฟังดูดีนะแต่มันสุดโต่งไปหรือเปล่า ผมก็ต้องถามกลับไปครับ ว่าอะไรอะไรกันแน่ที่สุดโต่งระหว่างสิ่งที่ก้าวไกลนำเสนอกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบัน